สวัสดีครับ
ครับ ป้อ พอดีผมนายอำเภอเชียงม่วนนะครับ วันนี้มาแอ่วหาป้อ
ครับ
ป้อจื้อหยังครับ
จื้อจันทร์
จื้อจันทร์ นามสกุล
ครับ พูดดี
อายุเต้าใดแล้วครับปี้
พันเชียว 71
พอดีตางอำเภอฮู้ข่าวมาเนาะ
ครับ
ว่าป้อเดิมทีเป๋นผู้ป่วยติดเตียง แต่บ่าเดี่ยวเนื่องจากฮับวัคซีนเนาะ
ครับ
สองเข็ม เข็มแรกเป๋นซิโนแวค เข็ม 2 เป๋นแอสตราเนาะ
ครับ
ก็บ่าเดี่ยวป้อดีขึ้นนะ
ครับ
เดินได้ ก็เลยวันนี้ก็มาเลยมาแอ่วหาป้อ
ครับ
นะครับ ว่าใค่ฮู้ว่าอาก๋านต๋อนแรกเป๋นจะใด แล้วเดี๋ยวนี้ดีขึ้นจะใดพ่องนะครับป้อเล่าหื้อ
ดี อันยังก็
ลูกๆ ฟังครับ
บ่เจ็บบ่ปวดละเนาะ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเจ็บมันปวดเนาะ อ่อนแข้งอ่อนขา พอเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมา ลงหลุมลงรางได้ ก๋วยเตี๋ยวบ่ได้ติดเตียง อยู่หมดนั้น
เป๋นมากี่ปี๋แล้ว ติดเตียงนี่
โอ้โห ราวจัก
ปี๋เนาะ
ปี๋นึ่งเนาะ
ปี๋ปลายแล้วจ้ะ
ปี๋ปลายแล้ว
ฟื้นเร็วเนาะ
มีโรคประจ๋ำตั๋วหยังก่อต๋อนแรก
มีความดัน
ความดันกับ
ความดัน แล้วก็
มัน
รูมาตอยด์
เบาหวาน รูมาตอยด์
รูมาตอยด์ แล้วไขมัน แล้วก็เบาหวานก่ำลังมาได้ใหม่นี่
ครับ
เจ้าซื้อของหวานหื้อมันกิ๋น น้ำตาลนัก 300 ป๋าย เดี๋ยวนี้มันลงเหลือ 180 แล้วหมอจะนัดแหมรอบนึ่ง
แต่ก่อนนี่อุ้ยนอนไหน นอนบนปู้นแหละ
นอนบน
นอนติดเตียงตลอดเนาะไปไหนบ่ได้เลย
นอนติดเตียง ไปไหนบ่ได้ ถ้าเวลาจะเข้าถ่ายอย่างนี้เนาะ เจ้าจะต้องอุ้มป้อลุก แล้วก็เลยไปซื้ออันเตียงบนห้องซ่อมสำเร็จนั่นเนาะ มาตั้งข้างมันก็เอาป้อนั่ง จากนั้นป้อก็ไปไหนบ่ได้ ถ้ายืนขาป้อจะสั่น จะสั่นโจะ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 หมดเลย ตี๋นมือนี่มันจะซ้อม นั่นน่ะ ก็เลยว่าอันป้อไปฉีดยาวัคซีนเข็มแรกเนาะ ต๋อนแรกอะ
กั๋วอยู่แหละ
กั๋วเก่า กั๋วป้อต๋ายเนาะ คันนั่งซื่อนี่เนาะเจ้าก็กั๋ว
ได้ยินข่าวแล้ว
แล้วก็ป๊าไปฉีดเข็มแรกมา ฮู้สึกว่า ถามป้อว่า เอ๊ะ ป้อว่า ปกติทุกครั้งนี่ป้อจะว่าเจ็บแขน จะเจ็บแขน เจ็บแข้ง จากนั้นเปิ้นก็ว่า เออ มันสีแขนนะฮะ นี่นะ
อันนี้คือเข็มแรก
เจ้า ตั้งเข็มแรก จากนั้นมาปุ๊บ หมอเปิ้นนัดวันตี้ 25 ไปฉีดเข็ม 2 เนาะ เจ้ากับป้าไปฉีดเข็ม 2 มา ป้อก็มาถามหายาให้เลยเปิ้นก็มาถามหายาแปลกใจเหมือนกันแล้วก็ว่าเจ้าก็ว่าป้อมันเป็นจะได้มัน
เข็ม 2
เปิ้นก็ลูกไปเข้าห้องน้ำในพุ่นนะ
นี่ที่ 2มี 7
เจ้าก็กลัวป้อคือว่ากลัวไปล้มนะ แต่ก็เข้าได้เอาไปเข้าได้กลับมาแล้วก็เจ้ากับมัวเนี่ยก็เข้าอยู่ป้อก็เดินลงบันไดมาโอ้แม่ยังบอกป้อให้จิ้มหนูนี่นะ
เป็นม้วน
อีแม่เปิ้ลกับโอ้โหเปิ้ลว่ามาแล้วแม่ว่ามาแล้วลงแล้วอีไหนว่าจะนี่อีไหน
ดีใจ
เจ้าก็โมโหป้อก็เลยมานั่งลุ่ม
เดี๋ยวกัน
กุฏิอาบน้ำ
เข็มแรกในรถชุกรถกู้ชีพมาครับ
เจ้า
ครับ
เดินได้ก็ตอนนั้นเดินมาได้จ้ะ
ได้
เตีย
รถเข็นมาหามขึ้นรถเข็น
เอาช่างอ้อมกับช่างหาม
ขึ้นรถกู้ชีพไปฉีด
หามลงคันไดกันนะ
ใส่เป้ไปหามไปเนาะ เข็มที่ 2
เข็มที่ 2 นี่เอาปอดใส่รถยนต์ไปปอดลงคันไดคนเดียวเขาก็ว่าเปิ้นเจ้ามัวเก็บเตรียมคว้าเนาะจะต้องเตรียมคว้าคนเดียวแล้วก็แผนก็ถอยรถมาปอก็เดินลงคันไดมา ก็เริ่มได้มาก็ไปฉีดเข็ม 2 มา เข็ม 2 มาปุ๊บกะมันก็รู้สึกว่า เปิ้นก็มาถามกินยาอย่างไหน ปกติทุกครั้งนี่ถ้าจะลุกนี่เอาปอลุกลายน่ะต้องก้าวลุก
ลุกไหน
ต้องก้าวลุก
นั่นน่ะยกจับที่ไหนเจ็บ
จับแขนจับแข้งอย่างนี้มาได้มันจะเจ็บ
แสดงว่าปอดีขึ้นตั้งแต่เข็มแรกหรือเข็ม 2
เข็ม 2
เข็ม 2 แหละ
เข็ม
มันดีนักคือเข็ม 2
เข็มดีนักนี่เข็ม 2เข็มแรกนี่ แขนหู้ซึกว่ามาได้ถามกินยกกินยา
ปอลองทบทวนด้วยแล้วหลังจากฉีดเข็มแรกมาปุ๊บกลับมาบ้านกี่นาทีกี่ชั่วโมงปอถึงถือว่ารู้สึกดีนะ
เราจัก
นั่นหลายวันก็ปอ
2 วันเนี่ยเนาะเราสัก 2 วันนี่เนาะมาแข้งขากับว่าอ่อน มันรู้สึกว่าย้ายไปไหนไปได้เนาะ ย้ายไปไหนไปได้ก็เอา ตอนชุดท้ายมาเข็ม 2นี่ก็ปูป่องไหว้พระนั้นก็ได้ละ จะไปลูกเข้าห้องน้ำร้อนเขาว่า จะไปคนเดียวนะ ไปลูกเต้า
ปกติจะกินข้าวนี่เต้าจะต้องไปที่ตีเตียงเนาะ เข็ม 2นี่เป็นว่ามาต้องมาเดี๋ยวจะไปกินตัวเอง
กินโต๊ะไป
กินครบหน้ากัน 4 คนเอาลูกเขยลุงว่าบ่ต้องแรงนี่ต้องไปไหนกินข้าวด้วยกันพร้อมหน้า 4 คนนี่นะก็แปลกใจก็นะก็เริ่มแปลกใจมาแล้วนะเริ่มกินข้าวตัวได้นะ
ก็เลยว่าเขาเชื่อว่าน่าจะมีผลกับเกี่ยวข้องกับวัคซีนนี่เนาะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือกำลังใจเลย
ครับ
เริ่มเคลื่อนไหวได้นะ
ดีใจนั่นแหละแม่ก็ดีใจขนาดนั้น
ถ้าเวลาก็อาบน้ำนะ
ตั้งตัวอย่างเนาะ
เจ้าใจอันนั้นไหนนั่นไหนอ่างติดปลาโค้นปูนนั่นไหน เอาคนลากขึ้นไปคนน่ะลากไปกะเลยแต่ว่าป้าวันนี้เดี๋ยวจะอาบน้ำป้าก็สะดุมันดังลึงลึงเนาะกายลุงเชียนมันอยู่บ้านเราก็ได้ยินอยู่เจ้าจะลากขึ้นไป เอาไปอาบน้ำซะหัวขาคักอย่างหมดแล้วก็ให้นั่งเตียง นี่ตั้งแต่ว่าฉีดเข็ม 2 มานี่ได้อาบน้ำลงมาลุ่ม เปิ้นบ่ได้ละ เปิ้นบ่ได้ละ มันขึ้นไป
นอนนี่ก็ร้อน ไปอาบน้ำ
ก็คือขนาดเปิ้นว่าสะดุลูกนี่นะ เอาโต๊ะมาตั้งลุ่มอะ
ถ้ามีลูกแม่ญิงนี่นะ
อยู่กันกี่คน อยู่กันกับแม่
แม่เฮีย
อยู่นี่สาม อยู่นี่สาม คนนึ่งหั้นแต่ไปเอาเมียปู้นละ
เป็นหมันกัน เป็นหมันนะ
เป๋นป้อจายเนาะ ปี้เป๋นป้อจายมามันก็มาผ่อเหียเนาะ
ป้อยกแขนยกขาได้สบายเลย
เออ ได้เลย สบายครับ
เออ
ได้
ก้อยยืนน่ะ ไปยืนเดียวนะ
ก้อยนะเว้ย
ก้อยนะ
แรงอ่ะ เดินโชว์เลยเนาะ
เดินโชว์เลย เดินโชว์เลย ขอบคุณมาก
เร็วอะ
ได้หมด
เร็วด้วยนะ
ครับ
ดีใจ
ลุง ฉันว่าไหนก็ขอป้อมันตกคันไดได้
เปิ้นว่าหื้อแม่ตะวาขอป้อมันตกคันไดได้นะ
เปิ้นว่าเนี่ยการ
แรงละ
ความเชื่อวัคซีนตวย แล้วก็กำลังใจดีตวย
ครับ
ป้อมีหยังจะบอกกับคนตี้ยังบ่ได้ฉีดวัคซีนเตื้อ ตี้เขากั๋วนั่นโน่นนี่นั่นนะป้อ ป้อว่าฉีดวัคซีนแล้วมันจะได้
ตอนแรกกั๋วก่อ
บ่กั๋ว ตอนแรก ป้อนึกว่าบ่กั๋ว
แต่ป้อแต่บ่กั๋วแต่เจ้าไม่กั๋ว
เปิ้นถึงจะ
อืม
เจ้ากั๋วป้อเป๋นหยัง
ฉันห้องนี่กั๋วเข็ม กั๋วมันหยัง เปิ้นมาฉีดหื้อก็เตี้ยก็ดี ก็เตี้ยก็บ่ดี ก็แล้วไปเหียเนาะ อายุแก่แล้ว นี่เนาะ ตอนฉีดนี่เนาะ
เขาก็ไล่
จะบอกต่อคนตี้ยังบ่ฉีด
บอกต่อ
ว่าจะได้ดี
ข้อดีของการ
ข้อดีของการฉีดวัคซีนเนาะ
ครับ
เป๋นจะได
มันเป๋นจะได
ดี
มันบ่เจ็บบ่ปวด
บ่เจ็บบ่ปวด
หมอจ้อย หมอจ้อย
เจ็บอะหยังก็บ่หาย เดินได้ แต่ว่าจะหื้ออี่ป้อออกไปแอ่วตางอื่นเนี่ย ป้อบ่ไปนะ อยู่ตรงนี้นะ อันนี้อยู่ดีนะ
ได้ดีก็ดีแล้ว
ได้มาอีกก็ดีละ
ขับรถคนเดียวจ้างแล้วแหละ
ฮะ
ขับรถได้แล้วนะ
บ่ได้ละ มีละ รถเคียงรถเครื่องบอกข้างหลังขายไปหมด แต่ก่อนนี้โต
อ่า
ว่าเอาเก้าอี้มานั่งแดดนี่นะ ว่าเออ ดีแล้ว น้อยก็มันจะได้แบบเลื่อนไปนั่งได้ยังห้องนอก
เดี๋ยวให้อีแม่เป็นไง อู้ผมได้แล้วแม่ก็เมื่อกี้มันว่า
แม่ก็ยัง
แม่จันนี่นะ
เออ
ไปฉีดวัคซีนนะ
มีตี๋นมีปองมาอย่างเดียวเนาะ แล้วก็เอาหมอจ้อยปองก็ตุ๊บมันกองให้
เอาแม่ควิดดัง
ดังที่ดังมันจะพาปิดปาก
เป็นหยัง
แม่ควิดดัง
เออ
แล้วหลังจากฉีดแล้วเป็นไงพ่อง
แล้วก็ฉีดวัคซีนมันแวบไปเหียน่ะ
แวบ
แวบไปเหีย บ่ฮู้สึกว่าจะใดน่ะ
แม่ฉีดกี่เข็มละ
ฉีดสอง
สองแล้วเหรอ
ครบแล้ว
มีความรู้สึกว่ามัน
แวบแรก
แวบลง
ปองขนาดนั้น
อ๋อ เดิมทีมันปอง
เนาะ
ปวดก่อ ตอนนั้นปวดก่อ
ปวดก่ะ ปวดสะเพร่คือลงไปนะ
บ่าเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่ปวด
ฉีดวัคซีนหายปวดหมดเลย
หาย
แล้วอุ้ยจันทร์คิดว่า วัคซีนเนี่ย ฉีดแล้วมันดีก่อ
ดีก่ะ
ดีจะใดพ่อง
ดีมันหายนะนี่นะ ทีแรกมันปวดแค่ขาพี่เนาะ ปะโถ ยิ่งปวด ยิ่งย่ำ ยิ่งปอง แล้วบ่าเดี๋ยวนี้มันหายปอง เดี๋ยวมันนี่นะ หายปองนะ
อ๋อ อี่แม่มีหยังจะบอกกับคนตี้ยังบ่ได้ฉีดวัคซีนพ่อง
กับคนตี้บ่ได้ บ่ฉีดวัคซีนนะฮะ บอกกั๋นแล้วเนาะ เปิ้นนั่น ดื้อคนเดียวเปิ้นเนาะ เพราะว่าต๋ายใผต๋ายมันนี่เนาะ อายุปูนนี้แล้ว
วัคซีนน่ะ ข้อดีของมันก็คือ
70 ป๋ายแล้วเนาะ
ข้อดีก็คือกั๋น 75 ลดความรุนแรง กั๋นต๋าย
ครับ
คือถ้าใผฉีดเนี่ย ถ้าเขาเป๋นเนี่ย เขาจะบ่ต๋าย
แม่นเนาะ
แต่บ่ได้กั๋นติดนะ
นั่นน่ะ
สิ่งตี้กั๋นติดดีสุดคือหยัง นี่ ใส่แมสนี่กั๋นติด กับหยังครับ ล้างมือ ล้างมือหมั่นๆ
นั่นเนาะ
แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมเนาะ ก๋านจัดงานนั่นก็เว้นเนี่ย สามข้อเนี่ย เป๋นคาถาหลักเลยนะครับ จะบ่หื้อเป๋น บ่หื้อติด แต่ว่าตี้เฮาฉีดนี่ เฮาลดความรุนแรงของอาก๋าน เวลาเฮาติดขึ้นมาเนี่ย เฮาก็บ่ต๋ายละ
บ่ต๋ายละ
ลดความรุนแรงของโรคลงมา
ก๋านฉีดวัคซีนเป๋นก๋านสร้างภูมิคุ้มกั๋นหมู่ หื้อหมู่เฮาเน่อ
เจ้า
อุ้ย อุ้ย
วันนี้
ครับ
มีได้ปริ้นหนังสือรับรองก๋านฉีดวัคซีนครบต๋ามเกณฑ์เนาะ สองเข็มมาหื้อป้ออุ้ยจันทร์ด้วยนะ
ครับ
แต่เดี๋ยวหื้อท่านนายอำเภอจ้วยมอบเนาะ ว่าเฮาได้ครบต๋ามเกณฑ์ละเนาะ
อันนี้ใบรับรองเป๋นเอกสารหื้อเนาะ
ครับ
ว่าได้รับก๋านฉีดวัคซีนโควิด-19 เรียบร้อยละ ฉีดเข็มแรก เข็ม 1 วันตี้ 4 พฤศจิกาเนาะเป๋นยี่ห้อซิโนแวค
ครับ
ครับ เข็มตี้ 2 วันตี้ 25 พฤศจิกา เป๋นยี่ห้อแอสตราเซเนกา สูตรไขว้ ดีขึ้นเลย
ครับ
<laughs> วันนี้ก็เลยมอบ
ครับ
มอบเป๋นหลักฐานนะครับ
ครับ
ยืนได้ก่อนเลย นั่ง นั่ง นั่งก็ได้ นั่ง นั่ง นั่ง
หลักฐานนี่
เดี๋ยวว่า มองกล้อง
กล้องพุ้น
ยอด
นี่ครับ เก็บไว้ดีๆ นะครับ
ครับ